ไป เร็ว ไป ไปเร็ว โอ้ยดึงโอ้โหแข็งแรง มาขอข้าว นางสาวโบอะ เอาเร็ว อะ เอา ไป ไปละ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 ไปกำมาขอ มาเนี่ย มานี่ อ่ะ นี่อ่ะนี่ กินได้ปะ เดี๋ยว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  ขอ ตัวที่สาม อีเตี้ยตัวที่สองมา เอาวันนี้กินแค่นี้ก่อนเตี้ยเอาไหม ตัวนี้จะกินตรงนี้ กินนะบ้าง เอาเดี๋ยว เออกินเลยเออ กินเลยกินเลยกินเลย